สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับออยนะคะ เป็นตัวแทนจากบริษัทเตชะอัมพรเซลส์แอนด์เซอร์วิสสาขาพระรามสามค่ะ วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศในวิวธรรมชาติ ในป่าในดงกันเลยนะคะ แน่นอนค่ะ มันต้องมีอะไรเป็นพิเศษ เราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ออยจะมานำเสนอรถจักรยานยนต์รุ่น ดับเบิลยู อาร์ ค่ะ ดาวเริ่มต้น ห้าพันสามร้อย บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ยสุดพิเศษเพียง หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบความสนุกความท้าทายไม่ควรพลาดเลยนะคะ กับรถจักรยานยนต์รุ่น ดับเบิลยู อาร์ ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามทางเพจ Facebook และเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ออยต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ